Ever since my heart's been missing.
เอาละแบบรอบที่แล้วเราเล่นผีกระสือวันนี้เรามาเล่นแบบชาลีกันบ้างนะลองในโหมดคฤหัสถ์นะโหมดอื่นค่อยเล่น โอ้โห ไม่มีถุงเลย ได้ยินไหม นี่แหละปิดเสียงนี่แหละ โอ้ไม่มีอะไรเลย ถุงมีแค่สามถุง โอ้มีเลื่อยเจอเลื่อยแล้วก็เจอตัวเลข อ่ะ เลื่อยแล้วก็ตัวเลข อีชาลีอย่าวับมาตรงนี้นะ ไหนโอ้โหมันมาวับอยู่ตรงชั้นสองเลยเออนั่นแหละ โอเคมันไปละ อย่าวับมาตรงนี้นะ จะ กูตกใจ เอาอย่าวับมานะจ๊ะ โอเคไม่อยู่ไปไปไป มันไม่อยู่มันไม่อยู่ มาอยู่ไหนวะไหนดูดิมันอยู่ไหน มันวับไปไหนมันวับไปไหนวับไปไหน เออนั่นแหละชั้นใต้ดิน อย่าเพิ่งวับมานะอย่าเพิ่งวับมานะ มันอยู่ชั้นใต้ดินวะ นี่มีมีตัวเลขเนี่ยว่าเรามีตัวเลข มีถุงสองถุงเอ้ยสองถุงเราอ่านเราอ่านกัน วับมาไหม โอเคไม่วับ ไอ้ลูกไอ้ลูกมันไม่รู้จะวับมาไหมไอ้ลูกมันอ่ะโอ้โหเดี๋ยว มันวับตรงไหนไม่รู้เหมือนกันนะ มันขึ้นมาวะเปิดเพลงเลย ไม่มีเสียงว่ะเพราะว่าปิดเสียงดูดิ อย่าวับมาอย่ามาตรงนี้นะ สี่หลับตัวไปชั้นใต้ดินได้ โอเคมันอยู่ชั้นสองมันอยู่ชั้นสองที่ไปก่อนที่มันจะวับนะ โอ้มีไอสองดวงเลยตรงเนี้ยอย่างตรงนี้มีรูปไหมวะ อย่ามีรูปตรงนี้นะ โอ้โหมีรูปจริงด้วยตรงนี้เดี๋ยว ไหน โอเคมันอยู่ตรงนู้นนะ มันจะมาหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรีบละก่อนที่มันจะมาตรงนี้ เอ้ยมันขึ้นวิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันขึ้นวิ่ง เนี่ย โอ้โหหัวล้านไอหัวล้าน โอ้ยถุงสี่ถุงเลย อีกห้องไอไอห้องอะไรอีกห้องนึงยังไม่ได้ไปนะ เก็บถุงให้ครบก่อน เว้ยทำไมมันหมุนหน้าจอไม่ได้เอ้ยอะไรอะ หมุนหน้าจอไม่ได้เออ โอเคมันกำลังลง มันจะลง อย่า warp มาตรงนี้นะอีกนั่งมึงอะ warp เก่งอะนะ โอเคไม่มีอย่า warp นะ ตกใจ โอ้ได้แค่สามนาทีเองเหรอวะ โอ้ตัวชั้นใต้ดินอีกไอ้ไอ้ควายเอ้ย ชั้นใต้ดินอีกอะ อย่า warp มานะอย่า warp มานะกูเสียวรูปนี่ กูเสียวรูปอะ แอร์มันมาพอดีเลย มันมาพอดีอ่ะ โอ้โห ไหนอยู่ไหน โอเคอย่า warp รูปนะ อ๋อมันกำลังลงมันจะลงมามันไม่ warp รูปแต่มันลงทางไหนแหว่งเลยวิ่งวิ่งขึ้นมาวิ่ง นั่นนั่นนั่น ไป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 ไม่เป็นไร ผีโกงไงตัวเนี้ย เอ้ย เอ้ยโอ้โหเอ้ยมันใกล้เกินจากอย่างมันใก
ไอ้บ้าหรือเปล่าวะไอ้ชายมึงเป็นโรคอะไรวะ
ล้เกินไปปลาหมึกไอ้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 ปลาหมึกนางโง่ไอ้ปลาหมึกนางโง่ไอ้ปลาหมึกนางโง่มันไปก่อนนะแต่อย่า warp มาแล้วกันนะขอแค่อย่า warp มา มันไปยัง โอเคไปละ เก็บถุง เดี๋ยวอย่ารอมันมาก่อนนะถ้าเกิดมันลงมาก็เดินสวนตรงเนี้ยแล้วก็ ถ้าเกิด warp มารูปมาก็ชิบหายแหละเออไหนมันอยู่ไหนเอ้ยมัน warp มัน warp มันมัน warp ไปไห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 น โอ้โหอีควายอ่ะถ้าเกิดมันจะอยู่ข้างบนกูขึ้นแล้วมากูผ่าน ถ้าเกิดมันอยู่ข้างบนกูผ่านนะ ลงไหมอ๋อไม่ลงกูผ่าน โอ้โห กี่นาทีวะ โอเคแค่แค่สี่นาทีสามสองจะไปร้อยสิบสิบเมื่อเล่นเล่นกระสือกันนั้นเหรอสามนาทีห้าห้าวิโอเคสำหรับคลิปหน้าจะมาเล่นเป็นเป็นอะไรนะเป็นกู๊ดบอยหรือว่าเป็นชนะปีศาจเรามามาเล่นให้ให้ดูนะอันนี้เป็นชาลีนะโอเคคลิปนี้ก็ไปละ